สวัสดีครับ สำหรับท่านที่มีภาวะปวดข้อมือฝั่งนิ้วโป้ง หรือเดอกาแวงนั้น อาจจะมีข้อสงสัย และกังวลใจนะครับว่า เมื่อเรามีภาวะเดอกาแวงแล้ว เราต้องทำอย่างไรเพื่อให้ภาวะนี้หายได้เร็วที่สุด และในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาแนะนำวิธีการเจาะตัดภาวะเดอกาแวง ซึ่งจะเป็นวิธีการผ่าตัดแบบแผลเท่ารูเข็มครับ ซึ่งจะทำให้การพักฟื้นได้ไวและแผลเล็กครับ และเราก็ไปดูกันเลยนะครับ อี จี Pain and Reconstruction Clinic โดยหมอภูมิครับ
ครับสำหรับโรคพังผืดอักเสบที่บริเวณข้อนิ้วโป้งส่วนภาษาอังกฤษชื่อเรียกชื่อว่า de quervain นะครับก็เป็นโรคที่ปวดบริเวณโคนนิ้วโป้งหรือข้อมือด้านนิ้วโป้งอาจจะปวดมากตอนเวลาบิดขวดหรือกำอะไรแน่นๆนะบางรายอาจจะปวดบริเวณเฉพาะจุดตรงบริเวณนิ้วโป้งพอขยับสูงนะครับซึ่งการรักษาเนี่ยมีหลายวิธีนะครับในระยะแรกๆเนี่ยเราจะประคบเย็นลดการอักเสบอาจจะใส่อุปกรณ์ประคองข้อมือนะครับตัวทำ spica splint หากที่รุนแรงมากขึ้นเนี่ยเราจะต้องใช้วิธีอื่นที่ช่วยในการรักษานอกจากการใช้ยาหรือว่าการประคองซึ่งระดับของการอักเสบหรือว่า ผังผืดเนี่ยเราสามารถตรวจได้จากอัลตราซาวด์นะครับอัลตราซาวด์เนี่ยเราก็จะดูว่ามีความหนาหรือว่ามีการสะดุดของเอ็นที่ไปสีกับผังผืดบริเวณตรงข้อนิ้วโป้งหรือไม่นะครับซึ่งพอเราอัลตราซาวด์เจอเนี่ยเราก็จะบอกได้ว่าการอักเสบเนี่ยมีสูงระดับไหนและการรัดของบริเวณตรงเส้นเอ็นเนี่ยตรงบริเวณเส้นเอ็นจะมีอยู่สองส่วนนะครับที่รัดเอ็นเราก็ต้องดูว่าในอัลตราซาวด์เนี่ยจะดูว่ารัดทั้งหมดกี่เอ็นนะครับหนึ่งหรือสองเอ็นหรือว่าเป็นด้านไหนนะครับซึ่งการรักษาเนี่ยจำเพาะก็คือการรักษาเฉพาะเอ็นที่โดนกดเท่านั้นถ้าสมมติว่าเป็น เอ็นที่มีการอักเสบสองจุดเนี่ยเราก็สามารถฉีดยาลดการอักเสบ ตรงที่เป็นปลอกของเอ็นเนี่ยเข้าสองจุดนะครับแต่ในรายที่เป็นเยอะเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีที่เรียกว่าเจาะตัดหรือสะกิดตัดบริเวณที่เป็นผังผืดออกเพื่อไม่เกิดการรัดและไม่และไม่เกิดอาการปวดนะครับการรักษาการสะกิดตัดเนี่ยก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ไม่ต้องผ่าตัดนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยอาจจะใช้วิธีเปิดผ่าแล้วก็กรีดตัวบริเวณที่กดทับออกแต่ปัจจุบันเราสามารถอัลตราซาวด์ดูจุดที่กดแล้วสามารถใช้อุปกรณ์เฉพาะเนี่ยในการใช้การสะกิดตัดซึ่งสามารถตัดจำเพาะตัวเอ็นที่กดก็พอนะครับอย่างเช่นว่ากดแค่ฝั่งเดียวเนี่ยเราก็สะกิดตัดแค่จุดเดียวก็เพียงพอครับ ก็วิธีการตัดนะครับก็นี่ก็คือเป็นอันบนก็เป็น ตัวผังผืด ตัวเดอกาแวงที่ไปกดเส้นเอ็นด้านล่างเวลานี้จะปวดนิ้วโป้งวิธีการตัดก็คือ เราก็สอดเข็มเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็วิธีการตัดขึ้น ตัด ตัดขึ้น ตัด ตัด ตัดขึ้นเพื่อให้เส้นเอ็นเส้นนี้มัน ตัวพังผืดตรงนี้มันขาดออกเพื่อให้ตัวเส้นเอ็นนี้ออกขาดออกตัวนี้ฟรีนะครับ ครั้งนี้รอบนึงก็ตัดเข้าไปนะครับตัดสะกิดออก สะกิดออก สะกิดออก
ซึ่งวิธีนี้นะครับ แผลที่ออกมาจะเท่ากับรูเข็มตามที่ลูกศรได้ชี้เอาไว้ครับ
ส่วนการรักษาอื่นๆ เช่นการยิงเลเซอร์ หรือว่าการใช้เกล็ดเลือดเข้มข้น หรือการใช้ prolotherapy เนี่ย ก็เป็นอีกอีกช่องทางเลือกหนึ่งในการที่อักเสบไม่ใช่ขั้นสูงสุดนะครับหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยในบางรายที่เคยมีเคยผ่าตัดแบบเปิดแล้วปวดบริเวณตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการอักเสบของพังผืดที่ไปรัดกับเส้นประสาทหรือพังผืดได้ การรักษาก็อาจจะต้องอัลตราซาวด์ดูว่ามีการพังผืดบริเวณไหน แล้วก็อาจจะใช้วิธีการรักษาเพื่อคลายพังผืดบริเวณนั้นออกอาจจะใช้ในตัวของเลเซอร์ หรือการใช้ prolotherapy หรือการ hydrodilation หรือว่าการฉีดยาสลายพังผืดออกได้เช่นกันครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะเดเกอร์แวงสามารถใช้วิธีการเหล่านี้กันได้นะครับ และหากท่านใดนะครับต้องการรักษาแบบสะกิดตัดหรือเจาะตัดกับคุณหมอภูมิ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ